เรื่องราวที่วิวจะเล่าให้ฟังในวันนี้นะ เป็นเรื่องราวความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ของโรงพยาบาลศิริราชเลยค่ะ สวัสดีค่ะวิวจาก Channel Point of View ค่ะ กลับมาพบกับวิวอีกครั้งนะคะ ในรายการ SirirajBigStory เล่าใหญ่ค่ะ ซึ่งหลังจากที่เราฟังกันมาหลาย EP แล้วเนี่ยนะคะ ที่ผ่านมาวิวเล่าถึงความยากลำบากของการก่อตั้งโรงพยาบาลศิริราชในยุคแรกนะคะ ว่าโอ้โหยากลำบากยังไงบ้างนักเรียนแพทย์ก็เงินเดือนน้อย คนก็ไม่ยอมมารักษานะคะ แต่เรื่องราวในวันนี้ค่ะจะเป็นเรื่องราวดีๆ เพราะว่าเราจะเล่าถึงยุคที่เกิดการเปลี่ยนแปลงของโรงพยาบาลศิริราชนะคะ ถึงขั้นที่เป็นแบบพัฒนาก้าวกระโดดเลยทีเดียวค่ะ พูดถึงการพัฒนาโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยนะคะ เราจำเป็นจะต้องพูดถึงบุคคลบุคคลนึงค่ะ เพราะว่าเป็นบุคคลพระองค์สำคัญมากๆนะคะ นั่นก็คือสมเด็จเจ้าฟ้ามหิดลนั่นเองค่ะ พระองค์เนี่ยเป็นสมเด็จเจ้าฟ้าของไทยนะคะ ที่สนพระทัยด้านการแพทย์การสาธารณสุขไทยค่ะ แล้วพระองค์เนี่ยนะคะก็ทรงเล็งเห็นว่าในสมัยนั้นการแพทย์การสาธารณสุขของไทยนะดูยังไม่ค่อยก้าวหน้าเท่าไหร่เลย พระองค์ก็เลยถึงขนาดที่ว่าทรงลาออกจากราชการทหารเรือเนี่ยนะคะ แล้วก็เสด็จไปทรงศึกษาต่อค่ะที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ดประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ ด้านการแพทย์และการสาธารณสุขโดยเฉพาะค่ะ เพื่อที่ว่าทรงตั้งพระทัยว่าจะกลับมาพัฒนาการแพทย์และการสาธารณสุขของไทยนั่นเองค่ะ พระราชกรณียกิจของพระองค์นะคะ ที่ทรงงานเพื่อปรับปรุงโรงพยาบาลศิริราชเนี่ยก็มีอยู่มากมายเลยทีเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันทีละข้อดีกว่า ข้อแรกเลยเนี่ยนะคะ มันมีมูลนิธิหนึ่งค่ะที่เราควรจะรู้จักนะคะ ก็คือมูลนิธิ Rockefeller นะคะ ซึ่งเป็นมูลนิธิที่ให้ความช่วยเหลือด้านการแพทย์ทั่วโลกค่ะ ทีนี้พระองค์ก็เสด็จนะคะไปที่ยุโรปเพื่อไปทรงพบเจ้าหน้าที่ของมูลนิธินี้หลายต่อหลายครั้งด้วยกันนะคะ จนกระทั่งในที่สุดก็สามารถเอาชนะใจผู้แทนของมูลนิธิได้ค่ะทำให้มูลนิธินี้นะคะให้ความช่วยเหลือประเทศไทยค่ะ โดยมีการส่งศาสตราจารย์นะคะ เข้ามาทั้งหมด 6 คนด้วยกันค่ะมาสอนการแพทย์ในไทย นอกจากนี้ก็มีการให้ทุนให้อาจารย์แพทย์ไทยเนี่ยไปเรียนต่อที่ต่างประเทศนะคะ รวมไปถึงมีการให้ทุนการสร้างอาคารอะไรต่างๆ มากมายเลยทีเดียวค่ะ นอกจากเจรจากับมูลนิธิ Rockefeller แล้วเนี่ยนะคะ พระองค์เนี่ยยังมีการพระราชทานทุนส่วนพระองค์ด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นให้แพทย์ให้พยาบาล ให้งานวิจัยด้านการแพทย์ รวมไปถึงยังมีการพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์เนี่ยนะคะ สร้างตึกศัลยกรรมชายขึ้นค่ะ ซึ่งตึกเนี่ยก็จะเป็นตึกหอพักผู้ป่วยชายนะคะ ซึ่งจุได้ถึง 52 คนด้วยกันค่ะ ปัจจุบันเนี่ยกลายมาเป็นตึกมหิดลบำเพ็ญที่เราใช้กันอยู่ในศิริราชนี่แหละค่ะ นอกจากนี้นะคะ พระองค์ก็ยังพระราชทานทรัพย์ส่วนพระองค์สร้างขึ้นมาอีกตึกนึงค่ะ เป็นตึกที่สำคัญมากๆเลยนะคะ นั่นก็คือตึกอำนวยการนั่นเอง เขาถือว่าเป็นตึกที่เป็นหน้าด่านสำหรับการตรวจผู้ป่วยนอกเลยนะ คือใครเข้ามาก็ต้องมาที่ตึกนี้ก่อนค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ ตึกนี้กลายเป็นสำนักงานของโรงพยาบาลศิริราชค่ะ ซึ่งถ้าใครไปที่ศิริราชปัจจุบันนี้ก็สามารถแวะไปเยี่ยมชมตึกนี้ได้นะคะ เราก็ยังได้กลิ่นอายของอาคารในสมัยนั้นอยู่ เรียกได้ว่าสวยงามมากจริงๆค่ะ นอกจากนี้นะคะ พระองค์ก็ยังมีการกราบทูลขอความช่วยเหลือนะคะ จากพระบรมวงศานุวงศ์พระองค์อื่นๆค่ะ เพื่อหาทุนทรัพย์เนี่ยมาสร้างสิ่งต่างๆ มากมายเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการสร้างท่อประปาค่ะ ข้ามแม่น้ำเจ้าพระยานะคะ จากฝั่งพระนครเนี่ยมาที่ศิริราช รวมไปถึงการสร้างท่อระบายน้ำและการสร้างตึกพระองค์หญิงนะคะ ซึ่งถือว่าเป็นอาคารผู้ป่วยเด็กเนี่ยอาคารแรกของศิริราชด้วยค่ะ ตลอดระยะเวลา 10 ปีเนี่ยนะคะ พระองค์ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเกี่ยวข้องกับการแพทย์ไว้เยอะมากๆเลยทีเดียวค่ะ ดังนั้นเนี่ยพระองค์ก็เลยได้รับการยกย่องนะคะ ให้เป็นพระบิดาแห่งการแพทย์แผนปัจจุบัน และการสาธารณสุขของไทยนั่นเองค่ะ โอ้โห เห็นไหมทุกคน ในยุคสมัยนี้นะ เป็นยุคสมัยที่มีอะไรเปลี่ยนแปลงในศิริราชเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นตึกใหม่ หลักสูตรใหม่ การให้ทุน การพัฒนา โอ้โห เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะคะ ดังนั้นนี่แหละค่ะ ยุคสมัยแห่งการเปลี่ยนแปลงของศิริราชที่แท้จริงนะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ เรื่องราวสนุกๆเกี่ยวกับศิริราชเนี่ยยังไม่หมดนะคะ วิวจะเก็บมาเล่าให้ทุกคนฟังใน EP ถัดๆไปค่ะ แอบกระซิบนิดนึงว่าตอนหน้าเนี่ยจะเป็นตอนเกี่ยวกับระเบิดแล้วก็สงครามค่ะ เดือดแน่นอนนะคะ วันนี้ลาไปก่อนละกันนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ